สวัสดีน้องๆหนูๆชาว Fishing Planet ทุกคนนะครับ หากชอบคอนเทนต์สไตล์ Triple SW28 ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ มาเดี๋ยวนะจะพาทุกคนไปลุยภารกิจเก็บเหรียญที่ได้เยอะๆกันนะครับ แล้วก็ได้ตังค์ด้วยนะครับ ภารกิจนี้ก็จะได้ XP ไปด้วยนะครับทุกคน นี่ครับเราก็จะไปล่าปลาในแต่ละบ่อนะครับ มี 3 บ่อนะทุกคนเนาะเราก็จะล่าปลาพิคาเรลเป็นส่วนใหญ่นะครับ เรารับภารกิจไปเลยครับทุกคน นี่นะ เมื่อเรารับไปแล้วเราก็ดูนะครับว่าเราจะไปบ่อไหนก่อนนะครับ เราก็มาจัดเซตเบ็ดนะครับ เขาให้ใช้เหยื่อนะครับ เป็นเหยื่อ Casting Spoon นะครับทุกคนนี่เนาะนะก็จะใช้เหยื่อตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปลุยภารกิจของเรานะครับ มาบ่อแรกนะทุกคนมาที่บ่อเนลินรีเวอร์กันเลยนะครับ เป็นบ่อเลเวล10ที่เราคุ้นเคยนะครับ เข้าเข้าออกออกกันบ่อยนะครับ ช่วงนี้บ่อ10ครับ นี่ครับเรามาตกอยู่ตรงที่รถเสียเลยนะครับนี่ครับรถที่ห่างๆนี่นะครับถ้าที่เขามาทิ้งอยู่ในบ่อครับนี่ครับเราก็มาตกแล้วก็ใช้ท่า twitching กันเลยนะครับ หมุนเข้ามาแล้วก็กระตุกนิดๆนะครับนี่ครับ กระตุกครับกระตุกมาเรื่อยๆนะครับทุกคนนี่มาดูกันครับว่าจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ กับปลาพิคาเรลที่เราตามหานะครับ เป็นปลาภารกิจนะครับในบ่อนี้เนาะทุกคน แต่นะก็เคยตกอยู่นะครับ ภารกิจที่แล้วนะครับที่ผ่านๆมานะครับ เราก็มาล่าปลาพิคาเรลอยู่ตรงนี้กันนะครับ นี่ครับมาก็น่าจะมีแล้วครับ ตกง่ายๆ แป๊บเดียว เดี๋ยวเราก็ได้แล้วนะครับ ถ้ามาตกตามนาได้แป๊บเดียวนะทุกคนนะ มาดูกันครับว่าจะเข้าตอนไหนนะครับ ติดแล้วครับทุกคนโอ้ยน่าจะใช่นะครับ เพราะว่าไม่มีแรงสู้เลยนะครับ ปิ้งเรียบร้อยครับทุกคนตัวแรกของเราก็มาแล้วนะครับพิคาเรลนะครับป่ะเมื่อได้ตัวนี้แล้วเราก็ไปลุยบ่อถัดไปนะครับ เราล่า3บ่อนะทุกคนไม่ใช่ล่าอยู่บ่อเดียวนะครับ เราได้แล้วเราก็กดออกไปแล้วก็จะเข้าไปลุยบ่อ8กันนะครับ เป็นบ่ออีเมลาดนะครับ เป็นบ่อที่8นะครับ บ่อฟาร์มเงินของเรานะครับ หากใครไม่รู้ก็เข้าไปดูได้นะครับนาก็ฟาร์มเงินให้ดูอยู่นะครับปลาอยู่บ่อนี้ได้เงินเยอะนะครับ เป็นปลาวอไอส่วนใหญ่นะครับ มาดูกันครับตัวนี้ครับ นี่มาแล้วทุกคน ตกอยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคน นี่ ได้ทีเดียว2ภารกิจเลยนะครับ เขาให้ได้ปลาไซส์1กิโลขึ้นด้วยนะครับ ก็จะมีไซส์ 0.7 กิโลด้วยครับ ก็ได้ทีเดียว2ภารกิจเลยครับตัวนี้ครับ ไปลุยบ่อถัดไปนะครับ เมื่อได้บ่อนี้แล้วเราก็จะไปลุยบ่อเลเวล4นะครับ เป็นบ่อ Mood Water บ่อเลเวล4นะทุกคน นี่ครับ มาตกตรงนี้ตามน้าเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ หมายนี้นะทุกคน หมายนี้ไม่เอานะครับ เราจะไปหมายที่2นะครับ นี่เรามาแล้วก็เดินกลับไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราน้าจะพาทุกคนมานะครับ แต่เข้าในจุดแรกก็ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องเดินมาตรงนี้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะอยู่กึ่งกลางนะครับ นี่ครับ มาถึงตรงนี้แล้วเราก็ปรับเลยนะครับ ปลาจะกินช่วงตี 3ตี 4นะครับทุกคน มาถึงตี 4แล้ว มาตกอยู่ตรงนี้เราก็จะปรับเบรกลอกนะครับ ก็จะเป็น2ขีดนะครับทุกคน แล้วก็ใช้ท่า Stop and Go นะครับในการล่า pickerel ตัวนี้นะครับ เป็นแก๊ส pickerel นะครับทุกคน เอาไซส์ 0.55 กิโลกรัมบวกๆขึ้นไปนะครับ มา เดี๋ยวนะจะตกให้ทุกคนดูนะครับ ก็ตกตอนกลางวันไม่เข้านะครับนะก็ปรับมาตอนกลางคืนนะครับทุกคน มาครับ น่าจะได้นะครับตัวนี้เนาะทุกคน เอารู้สึกว่าจะมีการตอดอยู่นะครับทุกคนมาดูกันครับ นี่ติดแล้วทุกคน ปิ้งเรียบร้อยครับทุกคนแก๊ส pickerel นะครับนี่ครับ 0.589 นะครับ ผ่านพอดีครับ นี่ครับตัวสุดท้ายของเราเมื่อตกได้แล้วเราก็จะได้ภารกิจก็กดรับไปเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ หากชอบคอนเทนต์สไตล์ Triple SW28 ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ